การส่งมอบหีบบัตร บัตรเลือกตั้ง และส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง วันที่ 31 มกราคม 2568 คณะอนุกรรมการประจำอำเภอ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม อำเภอแม่สะเรียง อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอปาย และอำเภอปางมะผ้า ได้ดำเนินการส่งมอบหีบบัตร บัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือ กปน.ของทุกอำเภอ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ทั้งนี้ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การส่งมอบหีบบัตร บัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย และในวันที่ 31 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกท่าน ยุติการหาเสียง และขอให้ร้านค้าหรือบุคคลอื่นใด งดจำหน่าย จ่าย แจก หรือจัดเลี้ยงสุรา จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ผู้ใดขาย จำหน่าย จ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้ง ระหว่าง 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง 1 วัน จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 1 กุมภาอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอบจ.และนายกอบจ.แม่ฮ่องสอน รับบัตร 2 ใบ กากบาทใบละเบอร์ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส